รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้
สนับสนุนโดย ออดาซ เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ให้ไกล
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับโค้ชผู้บริหารขั้นเทพ โค้ชผู้บริหารคืออะไรต้องบอกก่อนนะครับว่าผู้บริหารทุกคนเนี่ยต่างก็มีความเก่งความสามารถอยู่ในตัวเอง แต่ว่าในการที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีผู้ช่วยในการที่จะดึงความเก่งต่างๆ เหล่านั้นออกมานะฮะและนี่แหละครับผมแขกรับเชิญของเราเขาคือโค้ชผู้บริหารที่อื้อหือสุดยอดแน่นอน และตอนนี้นะครับเขานั่งคอยเราอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปคุยกับเขาก่อนนะครับ ตามมาเลยฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้แล้วนะครับผมโค้ชเกรียงศักดิ์นิรัตน์พัฒนาใสครับผมสวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยครับผมคุณผู้ชมต้องงงแน่นอนเอ๊ะทำไมวันนี้เรามาคุยกับโค้ชเป็นโค้ชกีฬาหรือเปล่าบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่แต่เป็นโค้ชผู้บริหารเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับผมว่าโค้ชผู้บริหารคืออะไร
โค้ชผู้บริหารคือคนที่ทำหน้าที่เหมือนเพื่อนคู่คิดให้ผู้บริหาร
ครับผม
นะครับไปคุยกันตัวต่อตัวเพื่อนคู่คิด
อือฮึ
แต่ว่าแทนที่จะเป็นเพื่อนที่คอยบอกคำตอบเนี่ย
ครับ
เป็นเพื่อนที่ใช้คำถามนะตั้งคำถามให้ผู้บริหารคิดนะ
ครับ
ทีนี้ถ้าพูดง่ายๆให้น้องๆเยาวชนเข้าใจเนี่ยเทียบกับการ์ตูนอ่าอย่างโดเรมอนนะฮะ
อือฮึ อ่า
โดเรมอนเนี่ยเขามีคู่หูถูกไหมฮะ
ครับผม
โนบิตะ
โนบิตะ
ในในกรณีโนบิตะเหมือนผู้บริหารโดเรมอนเหมือนโค้ชนะครับเวลาโนบิตะมีปัญหาก็วิ่งมาหาโดเรมอนนะในการ์ตูนเนี่ยโดเรมอนจะมีกระเป๋าวิเศษ
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้วคอยบอกคำตอบ
อืม
แต่ในชีวิตของโค้ชผู้บริหารเนี่ยกระเป๋าวิเศษคือคำถาม
ครับ
อันนี้คือนิยามของโค้ชผู้บริหารคือว่าเพื่อนคู่คิดผู้บริหารที่ช่วยให้ผู้บริหารเนี่ยได้คำตอบด้วยการตั้งคำถามให้เขาคิด
ครับผม มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับผู้บริหารในการที่จะต้องมีโค้ช
ปกติเนี่ยผู้บริหารก็เหมือนกรีนเหมือนผม
ครับผม
เวลาเรานั่งนั่งอยู่เนี่ยเราเจอเจอปัญหาเราก็ใช่ไหมขบ
เราคิดนะอ่าฮะ
เออเราเราคิดเราหาทางขบคิดทีนี้หน้าที่โค้ชเนี่ยไปช่วยทำให้ความคิดเนี่ยมันออกมาเป็นคำพูดแล้วก็ค่อยๆลำดับความคิดให้ชัดเจนขึ้น
ครับผม
นั้นกลับมาที่คำถามว่าจำเป็นไหม ดีกว่าไม่มี
ครับ
นะแต่ไม่มีก็คงไม่ถึงกับว่าบริหารไม่ได้เลย
ครับ
นะครับ
ทีนี้วิธีการของเราในการที่จะโค้ชผู้บริหาร เรามีวิธีการยังไงบ้างครับผมเล่าให้เราฟังนิดนึง
วิธีแรกๆเลยเนี่ยสมมติกรีนเป็น ซี อี โอ นะวันหนึ่งเป็น
ครับผม
ซี อี โอ บริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับบันเทิงอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วบอกว่าโค้ชผมผมอยากเก่งขึ้น
อือฮึ
นะผมก็ต้องไปถามคนรอบๆตัวกรีนหกคน
ครับผม
นะสัมภาษณ์คนที่เป็นหัวหน้ากรีนหนึ่งคนคนที่เป็นระดับเดียวกันสองคนคนที่เป็นระดับลูกน้องสามคน
อือฮึ ครับ
แต่หกคนเนี่ยไปสัมภาษณ์ตัวต่อตัวคนละชั่วโมงหนึ่ง
คุยกันตัวตัวเลย
ตัวตัวเลยไปสัมภาษณ์เดียวนะพูดง่ายๆนะฮะกระจกหกด้านสัมภาษณ์เสร็จก็มาบอกกรีนบอกเนี่ยเท่าที่สัมภาษณ์มานะกรีนมีจุดแข็งคือพูดเก่ง
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
มีความใฝ่รู้นะแล้วก็ตั้งใจในการทำงาน
ครับ อืม
แต่สิ่งที่เพื่อนๆอยากให้เปลี่ยนก็คือว่ากรีนบางทีเปลี่ยนความคิดบ่อยๆคนอื่นเขาทำงานไม่ทัน
ครับ อ่า บางทีโลเลอ่าฮะ
เอออย่างเงี้ยกรีนก็บอกอ๋อเราไม่อยากรู้มาก่อน
ครับ
คราวนี้กรีนก็ถามว่าแล้วโค้ชแล้วผมจะแก้ยังไงเราก็บอกโอเคถ้างั้นเราก็ต้องค่อยๆคุยกันนะในหกเดือนข้างหน้าเนี่ยเราเจอกันเดือนละสองครั้ง
ครับผม
ครั้งละชั่วโมงครึ่งนะแล้วผมก็จะพูดคุยหลายครั้งก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกรีนเยอะขึ้นในแง่ของจิตวิทยาพื้นฐาน บุคลิกลักษณะ
ก็คือโค้ชก็ต้องดูว่าตัวตนเราเป็นแบบไหน
ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ค่อยๆช่วยกรีนให้เข้าใจตัวเองมากขึ้น
ครับผม อือฮึ
แล้วจบหกเดือนแล้วเพื่อนๆน่าจะบอกโอ้เดี๋ยวนี้กรีนเขานิ่งมากขึ้น
ก็จะเห็นผลนะฮะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็ลักษณะงานของผมจะเป็นแบบนี้
อ่าฮะ ครับผม ทีนี้วิธีการอย่างหนึ่งที่ทางโค้ชได้บอกเรามาก่อนครับผม ว่าในการที่จะช่วยแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้เนี่ย มันจะต้องฟังเยอะ สังเกตเยอะ แล้วก็พูดน้อย ยังไงครับอธิบาย
ครับ กลับมาตัวอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมสมมุติกรีนเป็น
ครับ
ซี อี โอ
อืม
พอผมเก็บข้อมูลทั้งหมดมาแล้วเนี่ยผมก็รายงานให้กรีนดูสั้นๆนะบอกว่าเท่าที่ดูกระจกหกด้านบอกว่างี้สามสิ่งที่ดี
ครับ ฮะ
สามสิ่งที่ควรปรับ
ครับ
คราวนี้โค้ชก็จะตั้งคำถามแล้วกรีน ซี อี โอ กรีนอยากปรับอะไรในสามข้อนี้
อือฮึ
แล้วกรีนก็บอกว่าโอเคผมอยากเลือกข้อหนึ่งครับ
ครับ
คราวนี้โค้ชก็ต้องตั้งคำถามละ
อืม
กรีนคิดว่าอะไรทำให้เป็นแบบนี้ล่ะกรีน
อะไรอ่ะสมมุติข้อหนึ่งโลเล
เออนะ
อะไรทำให้เราโลเลอ่าฮะ
กรีนเป็นคนชอบเปลี่ยนแผนไปเปลี่ยนแผนมาใช่ไหมอะไรทำให้กรีนเป็นอย่างนั้นล่ะ
ครับ อืม
นี่คือหน้าที่ผมก็ตั้งคำถามใช่ไหมกรีนก็อาจจะนั่งคิดสักนิดหนึ่งแล้วก็อาจจะเล่าข้อมูลส่วนตัว
ครับ
สิ่งที่ผมต้องทำอย่างยิ่งก็คือว่าต้องสังเกตกรีน
ครับผม
ตั้งใจฟัง
อ้อๆสังเกตกับตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟัง
ครับ
แล้วหลังระหว่างฟังก็จดข้อมูลตั้งคำถาม
ครับผม ก็แปลว่านะเทคนิคต่างๆ เหล่านี้เนี่ย คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ สามารถที่จะเอาไปปรับกับการเลี้ยงดูลูกได้ไหมครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นโค้ช คนแรกในชีวิตของลูกๆเลยถูกไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สิ่งที่ควรจะทำอย่างยิ่งก็คือว่า เมื่อเห็นลูกตั้งแต่คลอดออกมาเนี่ยให้สังเกตเขา นะครับแล้วก็ใช้เวลาในการสังเกตเยอะ
ครับผม
เสร็จแล้วสังเกต ถามฟังแล้วก็เข้าใจนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าพ่อแม่ปฏิบัติดีๆเนี่ย จะรู้ว่าลูกเราแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน
ครับผม
ผมเอ่อเคยอยากจะเรียนหมอเรียนไม่ได้ก็มุ่งมั่นอยากให้ลูกเราเนี่ยมันเรียนหมอ
ฮะ
นะวันดีคืนดีเราเคยได้ยินใช่ไหมทำไมเด็กบางคนต้องฆ่าตัวตาย
ครับ
เรียนไม่ได้แล้วต้องฆ่าตัวตายเพราะความคาดหวังของที่บ้านของครอบครัวเนี่ย
ครับผม
ไปหวังให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่ถนัด
ไปกดดันเขา
ไปกดดันเขานะฉะนั้นย้อนกลับมาพ่อแม่ผมว่าต้องทำหน้าที่โค้ชที่ดีก็คือว่า
ครับผม
สังเกต
อืม
ฟังถามแล้วก็เมื่อถึงเวลาจะแนะนำเนี่ยก็พยายามแนะนำแบบ เข้าใจลูก
ครับผม
นะครับ
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใช่ใช่นะ
ครับผมโค้ชรักชอบใจในงานนี้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่ผมเชื่อว่าผมทำได้ดีที่สุดในชีวิตนะ
อือฮึ
ในผมทำงานโค้ชผู้บริหารมาสิบเอ็ดปี
ครับผม
ก่อนหน้ายี่สิบปีเนี่ยเราเป็นลูกจ้างใน บริษัท
ครับ
เอกชนนะเติบโตจากระดับปฏิบัติการจนถึงผู้บริหารนะครับ ฉะนั้นถามว่าชอบงานนี้มากขนาดไหนก็เป็นงานที่ทำนานที่สุดในชีวิตคือสิบเอ็ดปีเนี่ยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็คิดว่าจะทำงานนี้ตลอดไปเพราะว่าเวลาเราทำอาชีพอะไรนานๆเกินสิบปี
ครับผม
นะมันมีกฎหมื่นชั่วโมงนะครับ
อือฮึ
เวลาเราแต่ละคนเนี่ยถ้า เราจะเป็นสายดำ
ครับผม
นะยูโดสายดำเนี่ยมันต้องผ่านการฝึกฝนเรื่องที่เราทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนถึงขั้นเทพนะครับ ฉะนั้นผมทำมาสิบเอ็ดปีเราก็คิดว่าเราก็ ทำได้ดีแต่ผมคิดว่าในเมืองไทยเนี่ยเราก็น่าจะดีที่สุดคนหนึ่งนะ
ครับผม
โค้ชผู้บริหารคนไทยที่มีไม่กี่คน
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญ
ครับ
ครับผมแล้วอย่างอย่างตัวของโค้ชเองตรงนี้นี่ถือว่าจัดอยู่ในระดับไหนแล้ว
ก็ต้องยกคำพูดของลูกค้านะครับที่ใช้บริการกับเราเพราะว่าลูกค้าที่ใช้บริการกับเราก็เป็นองค์กรทั้งข้ามชาติและก็ในประเทศ
ครับผม ครับผม
ขนาดใหญ่
อือฮึ
นะครับแล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูง ซี อี โอ ส่วนใหญ่นะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าบอกว่าเลือกใช้เราเนี่ยเพราะเขาเชื่อว่าเรามีความตั้งใจสูง
ครับ
แล้วสิ่งที่เราทำเราทำได้ดี
ครับ
เท่าที่จะหาได้ในตลาดเมืองไทยที่เป็นคนไทยนะครับ
อืม นี่เป็นเพียงแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะครับผมช่วงหน้านะฮะเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปล้วงลึกนะครับถึงชีวิตการทำงานของโค้ชผู้บริหารนะครับว่าเขาทำงานกันยังไงติดตามชมช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้